เดี๋ยว GM แจก ตั๋วสุ่มสกินปืนก็มารับกันได้นะครับ ก็ไม่เสียตังค์นะจ๊ะ รีบมารับกันได้นะครับ ก็กดรับไปเลยนะครับ กิจกรรมนี้ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 3 นะครับ ถึงวันที่ 8 เท่านั้นนะก็สามารถมารับได้นะครับ ผมก็จะกดตกลงเลยนะครับ โอเคนะ ไปดูคลิปกันต่อเลย โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Free Fire นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำกิจกรรมใหม่นะครับ ก็เป็นกิจกรรมเพียงล็อกอินนะครับ แล้วก็จะได้รับห่วงยางตามรายวันนะครับ ก็จะมีห่วงยางหลายสีมากเลยนะครับ ก็จะเป็น สีรุ้งนะครับ แล้วก็เป็นสีชมพูฟ้านะครับ ก็สามารถไปเล่นใน map ต่างๆ แล้วก็ล็อกอินได้นะครับ รับฟรีเนาะ ก็จะมีชุดนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะเป็นชุดตรง 10 วันนะครับ เป็นชุดของผู้หญิงนะครับ นี่ไหม ก็สามารถ นำห่วงยางมาแลกได้นะครับ ส่วนวิธีการไปหาห่วงยางนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็สามารถ ไปยิงปราสาททรายได้นะครับ ในเกมนะครับ ก็ เริ่มตั้งแต่วันที่ 3 ถึงวันที่ 15 มิถุนายนนะครับ แล้ววิธีที่ 2 นะครับ ก็ล็อกอินนะครับ เข้าเกมนะครับ วันที่ 3 ถึงวันที่ 13 มิถุนายนนะครับ แล้วก็วิธีการหาห่วงยางสีชมพูฟ้านะครับ ก็หาได้ง่ายๆนะครับ ก็ตามหาในแผนที่นะครับ ทั่วไปนะครับ จะ drop สุ่มตามบ้านนั่นเองนะครับ ถ้าผมอธิบายอะไรผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ 2 เราก็สามารถล็อกอินได้นะครับ ก็จะอยู่ท้ายๆนะครับ เห็นไหม อยู่ท้ายๆนะครับ ในวันที่ 14 ถึงวันที่ 15 เราก็สามารถล็อกอินได้ 2 วงเลยนะครับ แล้วก็สามารถเอามาแลกเป็นชุดได้นะครับ ชุดแล้วก็หมวกพวกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถแลกได้ครบชุดเลยนะ แค่ไปเล่นตามแมปต่างๆนะครับ วันนี้ก็ต้องขอจบเท่านี้แล้วกันนะครับ แค่มาบอกกิจกรรมคร่าวๆนะครับ ถ้ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาใหม่เดี๋ยวจะมาแนะนำให้ฟังนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ